สวัสดีครับ วันนี้เราขอเสนอเมนู ไก่ต้มโค้กง่ายๆ ไว้ทานที่บ้านกันครับ ครับเริ่มต้นเลยเราก็จะใส่พริกไทยเม็ดนะครับพริกไทยเม็ดเราก็ไปซื้อตามร้านค้าขายของชำได้เลย ถุงละห้าบาทผมซื้อมาสองซองนะครับ แล้วก็โขลก โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ที่ผมเลือกใช้พริกไทยเม็ดเพราะว่ากลิ่นมันจะ รู้สึกว่าหอม หอมขึ้นจมูกกว่าพริกไทยป่นนะครับ แต่ว่าบางท่านอาจจะใช้พริกไทยป่นก็ได้นะครับ นี่ก็โขลกให้ละเอียด บางคนก็อาจจะเอาผ้ามาลองก้นครกก็ได้นะครับ เผื่อใครมือหนักเดี๋ยวครกแตกเนาะ ตามตามครับตามให้ละเอียดนะครับ หรือบางคนอาจจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ หลังจากเราโขลกละเอียดแล้วเราก็ใส่รากผักชีนะครับ หรือบางคน อาจจะใส่กระเทียมเพิ่มด้วยก็ได้นะครับ ให้มันมีกลิ่นของกระเทียมเข้ามา แต่ของผมก็คือลืมซื้อกระเทียมมาก็เลยใส่แค่ รากผักชีนะครับ รากผักชีก็โขลกให้ละเอียดเลย โขลกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางใครบางคนอาจจะมีสูตร ที่ ลับกว่านี้นะครับ ก็อาจจะทดลองกันก็ได้ แต่ผมก็เบื้องต้นเนาะ ก็ดูจากใน Google ดูจาก YouTube แล้วก็เอามาลองทำกินที่บ้านดูนะครับ แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆนะครับ โขลกจนกว่า รากผักชีแล้วก็พริกไทยเนี่ยจะเข้ากัน แล้วก็รากผักชีนี่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ละเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเอารากผักชีเนี่ย มาใส่ในไก่นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เป็น น่องไก่นะครับ น่องไก่หกน่องนะครับ อันนี้เราก็ใส่ผัก พริกไทยแล้วก็รากผักชีที่เราโขลกเสร็จแล้วเนี่ยลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เติมซีอิ๊วขาวนะครับ พอประมาณไม่ต้องเยอะมาก แค่ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมเป็นซอสหอยนางรม นะครับ เติมลงไปพอประมาณแค่แบบคลุกเคล้าให้มันมีกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้ กระเทียมพริกไทยแล้วก็ซอสนี่เข้าไปในเนื้อไก่ให้เนื้อไก่มันมีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นก็หมักทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอ่าหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับ เราก็จุดไฟ นะครับ เตรียม ต้มไก่นะครับ เราก็ใส่ไก่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เติมน้ำโค้กลงไป นะครับ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่น อันนี้ผมก็ซื้อน้ำโค้กมาขวดสองลิตรเนาะ สี่สิบบาทในเซเว่นนะครับ อันนี้เติมไปให้ ให้ท่วม น่องไก่นะครับ เติมไปเลย นะครับ แล้วก็ต้มด้วยเคี่ยวนะครับ ต้องเป็นเคี่ยว เคี่ยวด้วยไฟ ที่ไม่แรงมากเกินไปนะครับ เคี่ยวจนกว่า น้ำโค้กเนี่ย จะค่อนข้างเป็นเหนียวๆหรือว่าลดลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็คือเคี่ยวให้เนื้อไก่มันค่อนข้างเปื่อย แล้วก็ให้น้ำโค้กนี่ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ประมาณเฉลี่ยก็เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสม นะครับ อ่า เราก็จะเคี่ยวให้มันเดือดๆนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่ม เริ่มเดือดแล้วนะครับ ในหม้อเริ่มเดือดแล้ว แล้วก็เบาแก๊สลงแค่พอมันเดือดไม่ต้องเดือดแรงมากนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ อ่า หลังจากที่มันเริ่มเดือดปุ๊บแล้วก็บางคนอาจจะเร่งเวลาก็คือปิดฝาหม้อก็ได้ นะครับ แล้วก็มันเปิดดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็มาลองเปิดดูกัน อ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ อ่ะ ตอนนี้จะเห็นว่า น้ำโค้กนี้เริ่มเริ่มลดลงเนาะ อันนี้ผมก็จะกลับไก่ก่อนนะครับ อ่า กลับเนื้อไก่กับชิ้นไก่เนาะ ก็คือเพราะว่าด้านด้านล่างนี้มันโดน โดนน้ำเต็มที่แล้ว ผมจะให้ ส่วนหนัง ส่วนหนังมันก็โดนน้ำเหมือนกัน นะครับ เนื้อมันจะได้เป็นสีเหลืองๆนะครับ เหมือนที่เราดูตาม YouTube กัน ผมก็พลิกกลับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ใช้ทัพพี ในในการพลิก หรือบางท่านอาจจะใช้ตะคีบมาคีบก็ได้ มันอาจจะเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้ก็กลับกลับ กลับเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ จัดเรียงให้ตัวชิ้นไก่นี่ผสมกับ น้ำโค้กนะครับ ให้น้ำโค้กนี่ถึง หรือสัมผัสกับเนื้อไก่ด้านล่างนะครับ นี่ก็เคี่ยวต่อนะครับ อีกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก็กำลังสวยเลยนะครับ กำลังเดือดสวยงามเลย แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางคนอาจจะเคี่ยวนานกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเคี่ยวเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ก็คือเอา เอาให้เนื้อไก่มันสุกเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ถ้าบางท่านอาจจะแบบชอบนานกว่านี้ก็สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ มันก็จะ เนื้อไก่มันจะหวานมันจะหวานหวานเยอะขึ้น แล้วก็ เนื้อมันก็จะเหลืองๆขึ้น แล้วก็จะเปื่อยมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ บางคนอาจจะเปิดฝา บางคนอาจจะปิดฝาก็ได้ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าปิดฝามันก็จะ สุกเร็วขึ้น ใช้เวลาที่เร็วขึ้นนะครับ สูตรนี้ก็ ดูตาม YouTube ดูตาม TikTok เลยครับ เราก็เลยมาทดลองทำกันดู ทำกินกันกับที่บ้านนะครับ นะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อไว้ดีกว่า ทีนี้เรามาดูกันครับ ตอนนี้ครบ เอ่อ ยี่สิบ นาทีละ เราเคี่ยวหลังจากกลับไปประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็เปิดดูอ่ะ ได้แล้วเนาะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีที่เราจับเวลาไว้ อ่ะ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ นี่เรามาใส่จานกัน นะครับ เนี่ยเคี่ยว ถ้าเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยครับ น้ำมันจะประมาณนี้เนาะ ก็คือน้ำมันจะค่อนข้าง ค่อนข้างน้อย หรือบาง บางท่านอาจจะเคี่ยวจนน้ำเนี่ยเหนียวเหนียวเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ตัวนั้นไก่ก็จะเปื่อย แล้วก็สีก็จะสวย อันนี้ผมก็จะเอาแค่นี้ก็พอ เพราะว่าหิวข้าวแล้ว ที่บ้านเขารอกินข้าวกันแล้วนะครับ ประมาณสักยี่สิบนาที อันนี้ก็ใส่จาน อันนี้ไม่มีอะไรครับ ให้ดูเตาแก๊สเฉยๆครับ <laughs> แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับ เราใส่จานไปกินกัน อ่า สี สีมันก็จะดูเหลืองๆนะครับเนาะ อ่า ก็พร้อมรับประทาน น่า น่ารับประทานนะครับ อันนี้หรือบางคนอาจจะทำเป็นไก่ต้มโค้กขายตามร้านอาหารก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทดลองทำกินที่บ้านนะครับ อ่ะ หลังจากเสร็จแล้วเนาะ สีก็จะสวยเนาะ สีก็จะเหลืองๆสวยเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาโรยด้วยใบผักชีนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้เนาะ อาจจัดจานนิดนึงนะครับ ก็พร้อมรับประทานแล้วครับผม แค่นี้นะครับ สำหรับบางท่านอาจจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมารับประทานด้วยก็ได้นะครับผม ก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ลองทดลองทำกันดูได้เลยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ